สวัสดีครับพบกับลุงแอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ ทำงานเสร็จครับผมลุงแอ็กก็จะมารับจ็อบ ตัดหญ้านะครับวันนี้ไม่ได้พามาแซบนะครับ มากับปานีนะครับสองคนเหมือนเดิมครับผม อ่ามาช่วยลุงแอ็กตัดหญ้าด้วยนะครับไปตัดกันเลยครับผม ปานีทำอะไรครับ
ถอนหญ้าค่ะ
จะถอนทำไมเดี๋ยวก็ตัดเนี่ย
มันหญ้ามันเครื่องมันไม่ถึง
<laughs> จะเดินดูหญ้ากันนะ อันนี้ต้นพุทธ ที่ลุงแอ็กก็มาปลูกครับตั้งแต่เล็กๆตัวนี้ สวยครับโตแล้วครับผม ดูสิหญ้ายาวไหมวันนี้ ต้นกล้วยด้วย หมู่บ้านนี้โห สุดยอดครับผม อ๋อยาวพอได้ครับผม ไปเลยครับไปตัดกันเลย อ่าตัดเสร็จแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ปณีกำลังจะ ตัดแต่งกิ่งนะครับ ทำให้มันดูโล่งๆครับจะได้สะอาดหูสะอาดตา นู่นแหละครับ ตัดแต่งกิ่งชะอมด้วยครับนู่นนะครับ ก็เดี๋ยวรอปณีกวาดนะครับแล้วก็ลุงแอ๊กจะขนหญ้าไปทิ้ง เราดูว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ปณีก็กำลัง กวาดนะครับ ปณีสู้ๆครับ ตัดแล้วก็กวาดเก็บไปทิ้งนะครับให้เอี่ยมสะอาด โอเคครับเดี๋ยวรอให้ปณีกวาดเสร็จนะครับเดี๋ยวลุงแอ๊กจะขนหญ้าไปทิ้งก่อน อ่าเสร็จเรียบร้อยครับผม อุ้ยดูมะม่วงพี่น้องต้นแค่นี้ เรียบร้อยครับผม สะอาดหูสะอาดตา อ่าลุงแอ๊กก็จะไปตัดนู้นบ้านเนี่ยนะครับบ้าน ข้างๆนี่ครับอีกหลังหนึ่งนะครับแต่ เลยก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวลุงแอ๊กไปตัดต่ออีกหลังหนึ่งครับผมวันนี้ได้สองหลังนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเจ้าของบ้านที่แสนใจดีด้วยครับผมที่ใช้บริการนะครับไว้วางใจลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับ ให้มาตัดหญ้าทำความสะอาดให้นะครับขอบคุณมากๆครับผม อ่าคลิปนี้ ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม